ไมกี้ชวนลุ้นบทสรุปปลื้มกระแสแรงถูกใจคนดูค่ะ ปังไม่หยุดสำหรับละครหวานรักต้องห้าม EP 17 ติดเทรนด์อันดับ 3 ในทวิตเตอร์ซึ่งตัวละครที่เรียกว่ายิ่งฉายยิ่งปังก็คือตัวละครคาทาที่รับบทโดยไมกี้ปณิธานทำเอาแฟนๆถึงกับหัวจะปวดกับความยืนหนึ่งเรื่องอีโก้สูง และล่าสุดยังอัปเกรดตัวเองเป็นเด็กเอ็นหาเงินเลี้ยงตัวเองจนมีปัญหากับลิน ฝั่งลีกับเลอาก็พลากันพลาดท้อง ซึ่งเรื่องนี้เองทำให้ลินสารภาพความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับลี ทางด้านพรเลิศยังเริ่มไม่หยุดกับคำพูดดึงสติสไตล์ตัวแม่ ที่คนดูคอแห่ยกขึ้นหิ้งค่ะ ทางด้านไมกี้ฝากถึงความเข้มข้นใน 3 ตอนสุดท้ายให้แฟนๆได้ฟังว่า มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามและลุ้นไปกับตัวละคร หลังจากนี้มันจะมีหักมุมอีกแน่นอน เป็นอีกหนึ่งละครเรื่องแรกที่ผมคิดว่า คนดูน่าจะเดาทางไม่ถูกเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ตัวละครคทาจะลดอีโก้ลงมาไหม หรือจะยังทำงานเป็นเด็กเอ็นหาเงินต่อไป ชีวิตคู่กับลินจะจบแบบไหน ปมของตัวละครยังรอให้แฟนๆ ได้มาไขปมกันอีกเยอะ อยากให้รอติดตามชมกันนะครับ สุดท้ายผมต้องขอบคุณ feedback จากทุกคน ขอบคุณพี่นุชชี พี่แอน นักแสดงทุกคนที่ให้ผมได้เปิดประสบการณ์ที่ดีมากๆ ละครเรื่องนี้ช่วยให้ผมได้พัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกเยอะมากเลยครับ